ซีเกมส์ซีโกง
โกงตั้งแต่ก่อนแข่ง
ไปจนแข่งเสร็จก็ยังโกงถึงเวลาสาปส่งผู้ใหญ่วงการกีฬาไทยกันสักที สวัสดีมิตรรัก
แฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกท่าน
มันสุดแสนจะทนแล้วจริงๆสำหรับมหกรรมกีฬาซีเกมที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเพราะมันกลายเป็นมหกรรมประจานความทุเรศของวงการกีฬาบ้านเราสู่สายตาสมาชิกอาเซียนไปซะแล้วคือปกติเราก็รู้กันแล้วว่าซีเกมนี่แม่มโคตรโกงอยู่แล้วใครเป็นเจ้าภาพก็จะโกงเพื่อให้ได้รับชัยชนะได้รับเหรียญทองแต่สำหรับซีเกมบ้านเราโกงในการแข่งขันกีฬาอาจจะไม่หนักหนาเท่ากับโกงชาติบ้านเมืองคือแม่งโกงกันตั้งแต่ยังไม่ได้แข่งเลยพี่น้องทั้งโกงการจัดซื้อจัดจ้างก่อสร้างโกงเงินนักกีฬาโกงค่าบริหารจัดการโกงการโฆษณาประชาสัมพันธ์การแข่งโกงแม้กระทั่งค่าดูแลนักกีฬาต่างชาติที่เข้ามาแข่งขัน
แม่ไอ้สัส
ลำพังไอ้พวกนายกสมาคมกีฬากับพวกเหลือบในคาบคณะกรรมการโอลิมปิกมนตรีซีเกมและผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็แดกส่วนต่างแดกเงินทอนแดกค่าเหนื่อยนักกีฬาพอระกำตำบอลจะแย่แล้วยังมาเจอรัฐบาล3สมัยในช่วงที่ผ่านมาทั้งรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลอุ้งอิงและรัฐบาลหนูผีคือแม่มีรัฐมนตรีกระทรวงกีฬาทั้ง3คนเข้ามาเอี่ยวทั้งนั้นแหละมันเลยทำให้สภาพความพร้อมในการจัดแข่งชิหายวายป่วงไปกันหมดเลยพี่น้องยิ่งไอ้ผู้ว่าการกีฬาไอ้ด็อกก้องศักดิ์เมื่อไหร่แม่มจะละอายลาออกไปจากวงการกีฬาสักทีเข้ามาได้เพราะแรงสนับสนุนจากลุงป้อมคนบ้านป่าในยุคที่ลุงมีอำนาจหรือว่ามึงยังส่งสวยให้ลุงอยู่วะเฮ้พวกเราคิดเอาเองว่าผู้ว่าการกีฬาแบบไหนปล่อยให้ไฟสนามราชมังคลาเสียหลอดไฟขาดหลายดวงแถมเสือกไม่มีหลอดไฟสำรองซะด้วย
ไอ้เชี่ยเอ๋ย
ต้องไปยืมไปถอดหลอดไฟจากสนามกีฬาที่นครราชสีมามาใส่แทนกีฬาระดับภูมิภาคแต่ความพร้อมระดับอบต.หนักกว่านั้นก็คือ
ระบบเครื่องเสียง
แม่งพังตอนฟุตบอลทีมชาติเวียดนามจะแข่งกับทีมชาติลาวนักบอลแม่งงงเลยทีมผู้ฝึกสอนกองเชียร์ก็งงดีครับต้องแหกปากร้องเพลงกันเองแล้วไอ้กองสัตว์แม่มอ้างว่ามีการทดสอบระบบแล้วก่อนแข่ง2วันก็ปกติวันแข่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้นโถไอ้ขรวยงานอีเวนต์สำคัญเขายังทดสอบกันก่อนงานเลยนี่มึงแม่มกากเดนวงการกีฬาที่หายเลยไอ้สักกะหมาคิงเคยฝันไว้นะพี่น้องถ้าวันหนึ่งวงการกีฬาบ้านเราไม่ต้องมีไอ้พวกเหลือบแก่ๆปิงมีสีทั้งหลายมานั่งบริหารไม่มีผู้บริหารองค์กรกีฬาที่มาจากกลุ่มอำนาจทางการเมืองเผลอๆกีฬาบ้านเราอาจจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้มากมายนักกีฬาเยาวชนไทยเก่งๆเยอะแยะแต่มาร่วงเอาตอนโตเจอระบบเส้นสายนักกีฬาเด็กฝากมันเลยไปไม่ถึงไหนไงพวกเรามาคอยดูกันว่าแม่มจะมีเชี่ยอะไรเกิดขึ้นอีกและสร้างความชิหายในซีเกมหนนี้แล้วยังมีไอ้นักกีฬาเขมรอีกถ้ามาสร้างปัญหาแล้วก็ไอ้ชัยพักมนตรีซีเกมกับไอ้ก้องสัตว์มึงรับผิดชอบด้วยนะโว้ย
แม่ปะโถ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงโพแดงกันด้วยนะจ๊ะ